ต่อตัวเก่งเขาเลยแหละ ตัวฟูนี่ ถ้าเบิ่ง ผลงานมันเนาะ สีไข่จักหน่อย เขาฮอดเนาะบ่สองทิศแต่ว่าไข่ได้คุ้นปานนี้แหละ วิธีคัดนกต่อนะ แบบฉบับเฮาเองนะอันนี้ สบายดีเนาะ เอฟ ซี หมดทุกคนทุกคน นกป่ามานะ ห้องความมาดี ประมาณแถวปลายไม้แถวพุ่นแหละ ยินแต่เสียงนะโตบ่ทันเห็น โอ้ ห้องดีขนาด มันบ่กล้ามาหานกเฮาอยู่เฮือนนะ มันมีแต่ห้องอยู่พุ่นแหละ โอ้คือฝนสิลงอีกแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้ มันห้องดีขนาดทุกคน อยู่พุ่นนะ ตัวนี้ได้เป็นยังบ่ห้องตอบมัน ไป เบิ่งนกเฮาเอ็ดห่างแล้วหรือบ่ทุกคน มันเอ็ดมือละน้อยมือละน้อยนะ มันกลุ่มเป็นห้างมันอยู่นั่นแหละ เฮาเอานกต่อใหม่ออกใส่ตุ้มเนาะ ฮะ หาย่างกายมาห้องในตัวเมื่อกี้นี่ นกดอกแตงเฮาก็มีเด้อ ตัวหนึ่ง เป็นนกต่อเนาะตัวนี้ก็ ตัวเนี้ยอยู่ย่างเขียวนี่เฮาไล่มันออกใส่ตุ้มต่อทุกคน เฮาขัดไว้เอ็นนกต่อเลย เอาหางเกาะไว้นี่นะ ขัดไว้เอ็นนกต่อเนาะนี่ เฮียนให้มันอยู่นี่ให้มันลืงตุ้มเนาะให้มันลืมลืงตุ้มต่อเวลาเอาไปมันจึงบ่ตามกงเฮงนะ ต้องคอยฝึกคอยนั้นมัน ว่าลม คอยฝึกคอยนั้นมันไปเนาะ ปะไว้จากทิศหนึ่งก็เริ่มคุ้นเลยนะ ลึงตุ้มต่อแล้วก็เออโอเคแล้ว ตอนนี้มันก็มันก็ห้องอยู่ออกเขามือเช้านี่เราลองไปเกาะไว้เบิ่ง ถือว่ามันก็ยังตื่นตุ้มต่ออยู่ นกต่อตัวเก่งเฮา นกต่อเฮาตัวเก่งเฮาอยู่ในนี่เอามันผสมกับนกตัวแม่ ใช้เบิ่ง หางมันเนาะ เอ้หางมันทุกคนเอ้ย อันนี้แหละ หางมันเนาะ อันนี้เรียบร้อยนะ นี่ นี่แหละ อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้แหละหางมันเนาะนี่ หางมันเลยทุกคนแต่จากมือใดมันสิไข่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เป็นหางแล้ว ถ้าลุ้นไปน้ำกันเนาะทุกคน เห็นหางมันเลยนี่คู่นี่แหละ เด้ คู่เนี่ยเนาะ นกต่อตัวผู้เป็นนกต่อตัวเก่งเขาเลยแหละ ตัวผู้นี่ ถ้าเบิ่ง ผลงานมันเนาะ สีไข่จักหน่อย สิได้ออกมาให้เขาป้อนบ่ ถ้าลุ้นไปนำกันแหละเนาะทุกคน หากเริ่มเอ็ดหางมือวานนี่นะ เอาหากะเอานั่นเข้าใส่ให้มันเนาะ เอาพึ่งกลางไม้กลางอย่างเข้าใส่มันก็เริ่มเฮ็ดหาง มันก็เป็นโจกจบดีแล้วมันก็เป็นวังไข่วังนั้นจบดีแล้ว อากาศร้อนนะมัน อากาศร้อนเลยทุกคนนี่ หางมันก็จุแจนี่เลยเนาะทุกคน มันก็เอ็ดแล้วเลยนะ ถ้าแต่ลุ้นเบิ่งมันไข่เนาะบัดนี้ ว่านกตัวนั้นมันฮ้องอยู่นะ มันบ่มาแถวนี้เลย ชาวนกต่อตัวนี้ไปเกาะทางใดเนาะบัดนี้ เอาไปเกาะทางน้ำบานเบิ่งก่อนว่านกมันฮ้องมาทางนาเฮือนพุ่นนะ ว่ายังแห่อยู่ได้หาเก่าเขามื้อนี้เนาะ หาเก่าเขาตุ้มต่อมื้อนี้ ลองนกต่อใหม่แหละ คัดนกต่อ ต้องเฮ็ดแนวนี้ทุกคนให้มันลึงตุ้มหัวมันสิเปิกอยู่อันเปิก ยังยินเสียงมันฮ้องอยู่ทางพุ่น มันฮ้องทางพุ่นนะทุกคน ลองเอามาเกาะทางนี้เบิ่ง มันสิฮ้องตอบนกป่าบ่ เด้ยังฮ้องอยู่แถว ปลายไม้พุ่นนะมันบ่กล้ามาบ่บ่เอานกใหม่ลองเบิ่ง ลองนกใหม่เบิ่งทุกคน เกาะให้มันฮ้องสิได้ โอ้ ถ้าเบิ่งเนาะ มันสิฮ้องตอบบ่ ว่าเสียลองไปเกาะให้มันฮ้องอยู่พุ่นทุกคน บินหนีไปซับ ตัวนั้นก็มันฮ้องสิฮ้องดีแต่เฮาหาก็เอาเข้าตุ้มต่อนะ หาเข้ามือแรกนะ ตัวนี้ไปวางทางหน้า ทางหน้าบ้านก่อนอ๋อ มาวางใส่แคมนก นกตัวนี้เลยทุกคน เกาะไว้ครับ เป็นนกใหม่หมดเนาะสองตัวนี่ ได้ประมาณ เขาฮอดเนาะบ่สองทิศแต่ว่าไข่ได้คุ้นปานนี้แหละ เราต้องฝึกตัวใหม่เนาะทุกคนแต่ว่านกต่อตัวเก่งเราเลย เอาผสมน้ำนกแม่อยู่ จะน้อยฮอดยามลูกใบแก้มขาวเลยสิบ่มีนกไปต่อเลย ต้องฝึกตัวนี้ไว้เลย จะน้อยก็ฮอดยาม ลูกใบแก้มขาวเลย ฝึกนกต่อไว้ ฝึกนกต่อใหม่เนาะ ใกล้เปิดฤดูแก้มขาวแล้วได้ มันยังตื่นคนอยู่นะ มันก็คู่เดียวอยู่เลยทุกคนแต่มันยังบกล้าปานใดเนาะวิกแวกวิกแวกอยู่ ปะ ปะไก่เดียวแห่งฮึกเว้ยความแห่นี่ ต้องยับออกจากเดียวนี่ หัวแตกยามันเนาะทุกคนเนาะช่วงทำอิฐนี่ ช่วงทำอิฐมันเป็นธรรมดา แค่มันแห่ไปนี่นะ เราต้องฝึกมัน ธรรมดาของนกเนาะมันตื่นคนนี่ ต้องแยกออกจากกันหน่อยหนึ่งให้มันห้องก่อนเนี่ย เริ่มห้องเลย ตัว โอ้คางแตก <laughs> คางแตกทุกคน หัวมันแตกแต่โดนแล้วเนาะคางเปิกใหม่เลย ฉันเฮาอยู่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็บ่ได้แห่เฮงเนาะ วิธีคัดนกต่อนะ แบบฉบับเฮาเองนะอันนี้ เอาเนาะทุกคนโอเคเนาะ เฮาก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะอันนี้ก็แบบ เฮาคัดนกแบบสไตล์เฮาเลยนะบ่ได้แบบ เฮียนนำไผนะแบบ เฮาคัดปะไว้เฮา จะน้อยฮอดยามไปต่อ ลูกใบแก้มขาวเนาะจะน้อยก็ฮอดเลย ฤดูกาลลูกใบแก้มขาวเนาะช่วงนี้นกมันเอ็ดหัง วิดช่วงนี้ไปก็พอดีไปเป็นต่อเลยตัวนี้ คัดไว้แต่ยามนี่ อ่ะโอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน